ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะ วันนี้ก็มีความสุขล้นปี่ออร่าแผ่ซ่านกระจายมากนะคะ เพราะวันนี้ได้ก้าวเข้าไปสู่ช็อปชั้นนำของประเทศที่เจ้าของเป็นคนไทยนะคะ แต่ขอบอกว่าข้างในเนี่ยอัดแน่นเต็มไปด้วยทั้งแบรนด์ไทยแบรนด์เทศนะคะ แล้วก็ของถูกและดีเนี่ยเพียบเลยไม่อยากจะเมาส์นะคะ นั่นก็คือนี่นะคะร้าน EVEANDBOY นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ไปช็อปมา 3 ถุงใหญ่ๆนะคะ แถมยังได้ของพิเศษพิเศษนะคะ มามอบให้แฟนคลับของนุ่นด้วยนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ เป็นถุง gift set นะ ซึ่งข้างในเนี่ยมีอะไรไม่รู้นะคะ เพราะเราก็ยังไม่ได้เปิดดูเหมือนกัน เขาแพ็คมาให้เป็นอย่างดีนี่ ขอบอกเลยว่าไม่รู้ว่าด้านในเป็นอะไรเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีมาแจก 5 รางวัลนะ ไม่ใช่แค่มาพูดเรื่องของถูกและดีที่มีที่ EVEANDBOY เท่านั้นนะคะ ก็โอเคไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะจ๊ะ สิ่งแรกที่อยากจะขยายความเลยก็คือ lip liquid นะคะ ซึ่งนุ่นจะชอบมาก เพราะว่าเนื้อ liquid เนี่ยมันมีสรรพคุณที่ดี คือไม่ว่าจะเป็น matte มากนะคะ แล้วก็ สีชัดมากๆนะคะ แล้วก็เวลาที่เราทาลงปากเนี่ยมันเป็นสไตล์ที่แบบคมชัดมากๆนะ ก็คือมันจะเน้นให้รูปปากของเราเนี่ยเด่นขึ้นมา แต่ว่า lip liquid เนี่ยส่วนใหญ่เป็นของต่างประเทศใช่ไหมคะ และราคาค่อนข้างสูงทั้ง 700 800 900 หรือว่าพัน up อะไรอย่างนี้ แต่ว่าขอบอกเลยว่าเราไปเจอใน EVEANDBOY เนี่ยมันเด็ดมากๆเลยเธอจ๋านะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นของ YouTip ค่ะ ลิปครีม matte นะคะ นี่จะบอกว่าเขามีด้วยกัน2สีนะคะ ก็คือสีแดงกับสีชมพูนะ ซึ่งนุ่นมองว่ามันเป็นสีแดงกับสีชมพูนะ แต่ว่าทำไมพอเข้ากล้องแล้วมันเป็นสีส้มกับสีชมพูไม่รู้นะคะ เราก็เลยจะมาลองให้ดู ตัวนี้เนี่ยเนื้อมันไม่แห้งมากนะ และราคาถูกมากนะคะ ราคา 119 บาทนะ อันนี้จะเป็นสีแรกนะคะ แต่ว่าเสียดายที่มันมีแค่2สีนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นลิปลิควิดที่เนื้อหอมนะคะ คือเนื้อไม่เหม็นอะไม่ใช่กลิ่นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยนะ เด็ดมากๆเลยจ้า นี่2สีนี้นะคะ แดงกับชมพูนะ 119 บาทนะคะของ YouTip และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าพอทาไปแล้วแห้งจนแบบเวลาเรายิ้มแล้วปากเป็นเส้นๆ แล้วแบบสีลิปสดๆ ตัดกับสีปากเส้นๆนะคะ ดูน่ากลัวมาก นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่นะคะ หลังจากที่เรายิ้มแล้วก็ทาเข้าร่องปากไปด้วยเลยเนี่ยตัวลิปเนี่ยมันจะไม่แห้งจนเป็นแห้งแข็งนะคะ มันยังเป็นลักษณะเนื้อครีมอยู่ แต่ว่า ผิวหน้าของมันเนี่ยให้ความรู้สึกแมทนะจ๊ะ แบบนี้นะคะ โอเค ตัวต่อไปเลยดีกว่านะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ตัวต่อมานะคะ ชิบิง นี่ รู้ดีอยู่แก่ใจ รู้ใจเธอดีนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะคะ ก็สอยมาหลายแท่งชละพอเพิ่งรู้ว่า EVEANDBOY มี Wet and Wild ด้วยนะคะ ก็คือลิปสติกของ Wet and Wild นั่นเองนะ มันเป็นลิปสติกเนื้อแน่นราคาถูกนะคะ ที่ไม่ต้องบอกทุกคนก็คงจะเคยลองอยู่แล้วว่ามันสวยขนาดไหนนะ อันนี้ก็ไปสอยโทนนูดมานะคะ ช่วงนี้กำลัง crazy โทนนูดไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ก็ราคาสนนอยู่ที่แท่งละ 139 บาท แต่คุณภาพเนี่ยเหลือเกินจริงๆนะคะ โอเค ตัวที่ 3 นะคะ ตัวนี้จะเป็น palette Duo ที่นุ่นซื้อมาหลายรอบมากแล้วนะคะ ตัวครั้งแรกแตก ครั้งที่ 2 หมด อันนี้คือตัวที่ 3 นะคะ ราคา 303 บาทของ ELF นะคะ เป็น Contouring Blush แล้วก็ Bronzer Powder นะคะ แต่ว่าตรง Contouring เนี่ย มันใช้เป็น Blush On ได้ด้วยนะ ซึ่งนุ่นชอบมาก สีมันจะออกสี Rose Gold นะคะ ตัวนี้ นี่ สวยมากนะ แล้วก็ bronzer เนี่ย เวลาเราเอามา shading เนี่ย มันไม่มืดจนเกินไปหรือสว่างจนเกินไปนะคะ ก็ 303 ต่อมานะคะ ตัวนี้ ELF นะคะ blush แชมพูนะคะ 303 บาทเท่ากัน ตอนนี้ EVEANDBOy ELF ที่ EVEANDBOY เนี่ย เขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ก็คือหลาย ๆ อย่างมากที่จะลดราคาเหลือ 303 บาทนะ ก็คุ้มมาก ๆ ตัวนี้มันจะเป็นแชมพูล้างแปรงนะคะ ก็คือหยดไป 3-4 หยดในน้ำครึ่งกะละมังเล็กนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย มันจะเป็นน้ำแชมพูอ่อน ๆ ล้างแปรงเครื่องสำอางของเรานะคะ แปรงแต่งหน้านะ ก็สะอาดหมดจดมากนะคะ สะอาดหมดจดมากพูดเลยนะ ตัวนี้ <coughs> ตัวต่อมานะคะที่พูดจนปากเปียกปากแฉะใช้มันทุกคลิปนะคะ ก็คือตัวนี้นะ Kiss Me Heavy Rotation เบอร์ 03 นะคะ ใครที่ไม่เห็นพี่นุ่นปัด หรือใครที่ไม่เคยถามว่าซื้อที่ไหน ไม่มีในโลก <laughs> ก็จะเห็นคนถามมาเยอะมากว่า Kiss Me Heavy Rotation ที่พี่นุ่นใช้ปัดคิ้วเนี่ยซื้อที่ไหนนะคะ พี่นุ่นใช้เบอร์ 03 นะคะ ตอนนี้ก็เคลียร์ชัดแล้วว่าซื้อที่ EVEANDBOY สาขาสยามเซ็นเตอร์ซอย 1 นะจ๊ะ ตัวต่อมานะคะที่เด็ดอีกเช่นกันนะ คือมันไม่น่าจะดีอะ่ะ คือครั้งแรกที่ลองอะ่ะ เห็นราคาแล้วก็แบบ 165 แล้วก็แบบ ดีเหรอ อะไรอย่างนี้ แต่ว่าหลังจากที่ลองหลังใบหูไปแล้ว 3 วันนะคะ ก็คือทาหลังใบหูตอนเช้าใช่ป่ะ แล้วทิ้งไว้วันหนึ่งแล้วก็เช็ด แล้วก็ทาอีกรอบนึงแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็เช็ดนะคะ แล้วก็ทารอบที่ 3 ทิ้งไว้แล้วก็เช็ด เพราะว่ามันถูกมากอะ่ะ ไม่คิดว่าแบบมันจะดีอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบไปพอลองใช้แล้วมันดีอ่ะ เฮ้ย มันดีอะไรอย่างเงี้ย 165 บาทนะจ๊ะ ก็คือคอนซีลเลอร์ของ YouTip นะคะ ดีโพดโพดคือมันจะบอกว่าเป็นคอนซีลเลอร์เนื้อน้ำที่เกลี่ยง่ายมากๆนะคะ แต่ว่าปกปิดนะ ซึ่งมัน work อะแล้วราคาแบบว่า เฮ้ยทำออกมาได้ไงอะได้กำไรหรอถามจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ก็เนี้ยแหละนะ แท่งที่ 3 แล้วอะไรแบบนี้ จัดไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นเครื่องสำอางล้วนๆสำหรับที่ EVEANDBOY เพราะว่ามีคนบอกว่าทำไมพี่นุ่นไม่รีวิวประเภทเครื่องสำอางบ้างนะคะ ก็จัดไปเต็มที่จ้าตัวนี้นะคะ100กว่าบาท นะ ก็คือ Cheeky Gold นะคะ ตัวนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมากของ Maybelline นะคะ ซึ่งประหยัดและถูกและดีนะ ก็ ซื้อทันมาแค่ 2 สีนะคะ ก็คือสี Peachy Sweetie กับอีกสีหนึ่งคือ Wooden Rose นะคะ นี่ ก็จะเป็นส้มๆ shimmer หน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสี peach peach shimmer นิดนึงนะคะ ตัวนี้นะ ราคาก็คุ้มมาก ตลับเล็กพกพาสะดวกนะคะ ก็ชื่อเสียงโด่งดัง เราก็เลยสอยมาลองบ้างนะคะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่ผิดหวังสำหรับ Maybelline ค่ะ ตัวต่อมาตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวนี้ นี่นะคะ ก็คือ Professional Eye Palette นะคะของ 4U2 นะ ตัวนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ที่มีที่ EVEANDBOY นะ แต่นุ้นไม่เคยเห็นที่อื่นนะคะ ซึ่งพอเปิดมาเนี่ย สีมันจะฮารูฮารามากคือ you ได้ใช้แน่นอนอ่ะ you นะคะ เพราะว่าสีมันจะออก nude nude แล้วก็มีแบบมีทั้ง shimmer มีทั้งสีด้านนะคะ อันนี้นุ่นก็ใช้ปัดคิ้วได้ อันนี้ก็ใช้ปัดคิ้วตรงส่วนเข้มๆได้อะไรเงี้ย มีสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน มีดำด้านนะคะ ก็คือครบอะแถมราคาก็ ราคาประมาณ 400-500 บาทอะแต่ตลับใหญ่มากนะคะ แล้วก็สีแน่นมากๆ พูดเลยว่าสีแน่นนะคะ ซึ่งชอบมากๆอะช่วงสุดท้ายนะคะ ช่วงหยุดโลกแตนแตนแตนก็คือเราจะแจกถุงแบบนี้ 5 รางวัลนะคะ ซึ่งข้างในมีอะไรบ้างไม่รู้นะคะ เพราะว่า EVEANDBOY เนี่ยจัดสรรมาให้เราแจกนะคะสำหรับคลิปนี้โดยเฉพาะนะ ก็จะให้ เขียนคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ แต่ก่อนคอมเมนต์ให้ไลค์และ repost ก่อน ไลค์และ repost ก่อนคอมเมนต์ว่าชอบอะไรที่เคยซื้อมาจาก EVEANDBOY มากที่สุดนะคะ ใครที่ตอบโดนใจนุ่นนะ นุ่นก็จะคัดเลือก 5 คนนะคะ แล้วก็จะส่งไปให้ฟรีถึงบ้านเลยทั้งถุงแบบนี้นะคะ ก็ยังจะคงไม่แกะ นะ แล้วด้านในมีอะไรบ้างก็อย่าลืมถ่ายรูปสวยๆ แท็ก IG มาให้นุ่นดูด้วยนะคะ เพราะว่านุ่นก็แอบตื่นเต้นด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กด repost แล้วก็คอมเมนต์ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบายสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด repost นะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ